สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่กับช่องหอยจูบถลาตมนี่แหละครับ มื้อนี้ฤกษ์งามยามดีครับพี่น้อง มาเกี่ยวข้าวครับ เกี่ยวข้าวนาพ่อ นี่ครับ ข้าวเหนียวครับนี่ ข้าวเหนียวใหม่ สิได้กินข้าวเหนียวใหม่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย สิหมานก่อนหมู่แต่พูดเหรอ นี่ครับ ข้าวเหนียวอุบลครับ ข้าวเหนียวอุบลพันธุ์เตี้ยว่าซั่นเพิ่นว่า อันผู้เพิ่นเจ้าของข้าวปลูกผู้เอามาให้เพิ่นบอกว่าพันธุ์เตี้ยครับ จักเตี้ยแนวใดครับ ผมก็บ่เข้าใจคือกัน เตี้ยเกือบเพียงคอเพีย โอ้ย จะมันเตี้ยคักเตี้ยแน่กันยังวะ นี่ครับ คูโบต้า DC 70 G Plus คุณนะครับ ใหม่เอี่ยมอ่องครับนี่ ประเดิมสนามเลย รถปีนี้เลยเนี่ย รถใหม่ๆครับ มาเกี่ยว รถใหม่ๆ มาเกี่ยวข้าวใหม่ ครับ โอ้ อากาศกำลังดีครับพี่น้องนี่ อากาศดี ลมว่อยๆ เสียงลมวือๆแล้วครับนี่ นี่นะครับ ใส่ข้าวเหนียวไว้กินครับนี่ นาก็บ่หลาย บอกเพิ่นไว้ว่าใส่ข้าวกินซะ แต่สิเฮ็ดแต่ขายหลาย มันบ่พอสิได้ขายดอก ราคาก็บ่ดี ก็เลยว่าจั่งซี้ ก็เลยเอา หาข้าวปลูกมาให้เพิ่น ปลูกพันธุ์เตี้ยว่าซั่น เพิ่นว่า จั่งสิบ่ล้ม จักเตี้ยแนวใดล่ะพี่น้องเอ้ย เตี้ยเพียงคอกันยังวะ <laughs> นี่ครับ กำลังพอดีครับนี่ พับผึ้ง ระยะพับผึ้งเพิ่นว่า โอ้ เอาสั้นๆ บ่ล้มแนวนี่ รถเกี่ยวนี่แล่นเป็นจวดๆเลยครับนี่ แบบนี้รถเกี่ยวนี่มักขนาด ข้าวบ่ล้มนี่ โอ้ย แน่นอนอีหลีนะวะ อันนี้ข้าวเหนียวครับนี่ ข้าวเหนียว มีข้าวเหนียวอยู่สองงาน สองงานนี่ก็สิประมาณปัก 2 ไร่นี่แหละ งานละไร่หนึ่งนี่แหละพี่น้อง อันนี้เป็นข้าวหอมมะลิครับ อันนี้ข้าวเจ้าหอมมะลิ ยังบ่ทันถึงบาดเกี่ยว ยังเขียวๆอยู่ครับพี่น้อง ประมาณพุ้นละครับ เดือนธันวาพอดีแล้ว ต้นเดือนธันวาก็คือสิได้เกี่ยวอยู่ดอกพี่น้อง แปลงนี่ คาดว่าครับ เกี่ยวแล้วขายข้าวปัดล้าน ไปเกี่ยวงานกาชาดพอดี แต่เก่าเพิ่นว่าว่า นี่ครับ ตากไปกินครับพี่น้องนี่ ข้าวหอมมะลิ ข้าวอ้อย ข้าวเหนียวอุบล ตากแห้งแล้วสีใหม่ๆ โอ้ย หอมๆ พี่น้องเอ้ย ปิ้งปลาดุกสีเหลืองๆ บาดนี่ โอ้ย คุยกับตำบักหุ่งใส่บักกอก โอ้ย เว้ามาน้ำลายแตกพี่น้อง อดเอาเด้อ ผู้อยู่ทางไกลก็ได้ เพิ่นขึ้นฮอดบ้านกัน มาเด้อ ปีใหม่นี่ มาเยี่ยมมายาม สีข้าวใหม่ต้อนดอก อันนี้ของนาครับนี่ อยู่ใกล้ๆ กัน เพิ่นก็สิ บ่ทันได้พอเกี่ยวปานใด นาเพิ่นก็ได้ งามครับ งามปีนี้ ฝนมาบ่ขาดสาย งามครับ นี่แหละครับ พอได้กินอยู่เด้พี่น้อง เราก็ได้ ยามเฮ็ดก็ยากอยู่ แต่ยามได้ผลผลิตมาแล้ว โอ้ย มันคือดีแต่ไหน เป็นมีแฮงใจตัว มาเฮ็ดไว้ให้เพิ่นเบิ่งนะครับ <laughs> มาเฮ็ดไว้ให้เพิ่นเบิ่ง มาเฮ็ดไว้ให้ผู้เฒ่าเบิ่ง เฒ่าแม่ลาวก็ยามมื้อแลงลาวก็ลงมาส่องเบิ่งไฮ่เบิ่งนาลาว ลาวก็ว่า โอ้ คือดีแต่มีแฮงเด้ เพิ่นว่า แต่ก่อนนี่ดำครับพี่น้อง แต่ก่อนนี่จ้างเพิ่นดำ จ้างคนหลกกล้า เอารถมาไถมาคาดมาดำมาปั่นให้เพิ่น โอ้ย เพิ่นเมื่อยแล้ว ผู้เฒ่าเพิ่นเมื่อย เฮ็ดนาสมัยใหม่ครับพี่น้อง เฮ็ดนาแห้ง ผู้ดำเพิ่นก็มีอยู่ดอกหว่า นาเพิ่นนาบ่หลายเพิ่นก็ดำ เพิ่นมีแฮง อันนี้ โอ้ย บ่มีแฮงละสองเฒ่า ของเจ้าของซั่วสิบ่ได้โง่มาหาเพิ่นก็ โอ้ย ซั่วสิเจ้าของสิแล้ว เจ้าของก็สองสามท่ง ซั่วสิได้โง่มาคือกัน อันนี้ถือว่าเฮาเฮ็ด ถึงสิหว่านเฮาก็บ่ได้ใส่สารเคมีเด้พี่น้อง บ่ได้ฉีดยาคุม บ่ได้หยัง ก็ใส่แต่ปุ๋ยธรรมดานี่แหละ มีขี้งัวก็เอาลงมาใส่ มีขี้ไก่ก็เอามาใส่ ไฮ่ใดบ่งามก็ใส่ขี้ไก่ใส่ขี้งัวไป แต่ว่ายาคุม ยาฉีดฆ่าหญ้านี่บ่มีครับ บ่เคยใส่เลยนะครับ เพราะว่าเฮาเฮ็ดข้าว เฮ็ดนากินนะครับ บ่คือทางอื่นเพิ่นเนาะ ทางอื่นเพิ่นเขาเจ้าเฮ็ดเป็นเกษตรกรรมครัวเรือน เขาเจ้าก็ คุมหญ้าเขาเจ้าก็ใส่ยาฉีดแหน่ หว่านข้าวแล้วเขาเจ้าฉีดยาฆ่าคุมหญ้าไป อันนี้บ่ใส่ครับ ผู้เฒ่าเพิ่นลงน้ำลงในเป็นประจำ เฮายามปลาขอนกินปูกินปลา เฮาก็สบายใจได้อพี่น้อง เฮาบ่ต้องไปกังวลว่ามีสารเคมีตกค้างตกค้างอิหยังนะครับ นาเฮาเองนะครับ ขี้งัวขี้ไก่ เฮาเลี้ยงขี้ไก่ เฮาเลี้ยงไก่ก็ได้ขี้ไก่ใส่นา เฮาเลี้ยงงัวก็ได้ขี้งัวใส่นา นี่แหละครับ วิถีบ้านนอก วิถีอีสานครับพี่น้อง อย่าลืมติดตามช่องหอยจูบถลาตมนะครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ สวัสดีครับ